กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยเนาะ เอาล่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันล่ะ อย่างแรกนะครับผม ก็คือวันนี้ผมก็จะมีการอัปเดตใหม่ของ map reegnville กันเช่นเคยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว map
ช่วยหาขนแกะให้กูร้อยยี่สิบหกอันเพื่อนขอขนแกะร้อยยี่สิบหกอัน
แล้วมันอัปเดตอะไรล่ะ แล้ว map มันอัปเดตอะไรล่ะ อย่างเช่นนะครับ อัปเดตเอ่อวันฮาโลวีนนะครับทุกคน ใช่ครับ map อัปเดตฮาโลวีนนั่นเองเนาะ
มึงหาขนแกะยังไงก็ได้ให้ได้ร้อยหกสิบยี่สิบหกอันนะเพื่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเราจะ เอ่ออะไรวะ
ใช่มึงต้องทำให้ได้เพื่อน
เราจะมาดูกันว่ารถคันใหม่คือรถคันไหนบ้าง เอ้ย โอเค รถเกมใหม่ก็คือ เอ่อ มีรถคันไหนมาใหม่บ้างก็คือรถคันที่ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเช่นรถ เอ่อ เทสลาเนาะเนาะ เออ เล่นรถเทสลานะครับทุกคน
เออ
อันนี้ก็มีส่วนนะครับที่อัปเดตใหม่เนาะ
ต้นไม้กูยังไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ย
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รถเทสลารถ อ่า
กูขอไป
รถเหมือน รถอะไรวะ
เออกูหาแกะอยู่แกะมึงมีบ้างไหม
สองพันยี่สิบห้าน่าจะปีหน้านะทุกคน แล้วก็มีรถเทสลาเหมือนเดิมนะ อันนี้น่าจะ
แป๊บแป๊บ
ต้องใช้ Robux ในการซื้อเนาะนี่ถ้าเป็นไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาข้าวให้มันเติบโตแป๊บ
โอเค
ไม่ถ้ามันเป็นขนสีน้ำตาลมันจะเปลี่ยนขนสีไหม
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจ map ว่าอะไรอัปเดตใหม่ใน map อะไรว่า map reegnville บ้างเอ้ยไม่ใช่
มีข้าวว่าเพื่อน
reegnville ดิ
โอ้พาไม่มีข้าวเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันดีกว่านะ โอเค เราต้องสิรถมาก่อนเนาะ
เออพาเออขนแกะฝากไว้ตรงนั้นอะพอจะดีกว่าเพื่อนไปทำอย่างอื่นก่อน
อุ้ยเสียงดังเกินไปว่ะ มานี้เนาะ เออ มานี้ดีกว่า โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่านะ
แกะฝากด้วย
อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรถตกน้ำ เดี๋ยวมันจะบั๊กนะทุกคน รถตกน้ำ
แกะร้อยยี่สิบหกอันนะทำให้ได้เพื่อน
อุ้ย อุ้ยให้เราขับมาทางนี้เนาะขับมาตรงนี้เลยนะครับ
ขอฟาร์มแกะเลยอะตอนเนี้ย
อ้อมมาทางนี้ แล้วก็จะเจอกับ เอ่อ แมปใหม่เนาะ นี่ครับ อุ้ย ผิดเป่งละ ไม่เป็นไร ใช้รถคันใหม่ดีกว่าทุกคน มีอีกรถคันหนึ่ง นี่ เดี๋ยวพาไปดูทางใหม่เลยนะ
เออเอาบ้านก่อนตอนนี้กูจะสร้างบ้านเพื่อน
ทางนี้ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะ
แกะ
สี่ทุ่มนะทุกคน ตอนนี้ สี่ทุ่มแล้วนะ
เดี๋ยวกูไปตัดเองก็ได้
แล้วคือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น เอ่อ รางรถไฟนะทางนี้
ก็อยู่กับการฟาร์มของเพื่อนไม่ใช่ว่างๆ
สะพานรถไฟเนาะ คือแม่งไม่มีรถไฟนะ แต่สร้างมาทำพระแสงไหมวะ
กับเพื่อน
ทำไมไม่ ไม่มีรถไฟอ่ะ สร้างมาเพื่ออะไรตกแต่งเหรอ โอเค เราขึ้นไปดีกว่านะ อืม ตอนนี้เราขับมาโคตรทางวิบากจัด อู้อู้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรถดิฟ มันจะดิฟ นี่ไงทุกคนทางนี้ นี่ไง เจอแล้ว เหมือนทางนี้ เอ้ย มันไม่มีไฟฉายว่ะใช้นี่ก็ได้ โทรศัพท์ผม
เออ มึงยายแมงมุมมันสามารถทำเป็นขนแกะได้นะเพื่อน
สิบ พิมพ์ไป
ค่ะ
โอเคเหรอ เอ้ย มันไม่มีไฟอ่ะ
เออเอาขนแกะมาใส่ในนี้นะเพื่อน
เดี๋ยวเปิดไฟสว่างแล้วนะ
กูจะมาดูตลอด วิแก
นี่ไงเปิดตรงนี้ โอเค เราพาไปดูกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยเข้าไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนมีขันตักน้ำด้วยนะ
เออกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยมึงเนี่ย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 
เหมือนเอาไว้ความทำความสะอาดรถเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
เก็บไว้อยู่หกเจ็ดอันเนี่ย มีอยู่เจ็ดอัน มึงเราต้องทำฟาร์มแมงมุมเพื่อน
เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจว่ามันมีอะไรบ้างนะ
แมงมุมก็สำคัญเฮ้ยพามึงข้าวอ่ะ
อันนี้เหมือนจะเป็น ลานเต็นท์นะทุกคน
ข้าวข้าวเอาแกะมาล่อหน่อยเมื่อกี้เห็นแกะตัวนึงอ่ะ
นี่ใช่ไง เป็นลานเต็นท์ ลานเต็นท์เนาะว่าเราจะมา กินข้าวกับใครเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถ เดี๋ยว
ข้าวอะไร
เดี๋ยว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 อุ้ย อุ้ย
กามแล้ว
ชิปเป่งแล้ว เราจะขึ้นยังไงเนี่ย
ถ้างั้นก็ต้องทำฟาร์มแมงมุมว่ะเพื่อน
โอเคขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเสกรถคันใหม่ดีกว่า
แมงมุมมันสามารถดอกไอ้ใยแมงมุมแล้วเราทำเป็นขนแกะ
เอาคันนี้แหละ คันนี้ทนทานนะทุกคน
โอ้กูกูคงแบบทำเป็นอีกอะไอ้เหี้ย
เหมือนจะเป็นที่ กางเต็นท์นะทุกคน เอาไว้มาแบบสำหรับแบบเพื่อนมาเยอะๆแบบเนี้ย แบบกางเต็นท์แบบเนี้ย เดี๋ยวเราลองกด E ดู
พา ไอ้เหี้ยพาเนี่ยเราต้องหาอันเนี้ยมึงช่วยกูหาหน่อย
เป็นไงที่กางเต็นท์ ก็จะมีหลายแบบเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมเสกเต็นท์ให้ดูเนาะอันนี้
กูถ่ายส่งไปให้ดูห้ามนี่นะ
อันนี้เรื่องอันนี้ ปุ๊บเป็นไง
มึงห้ามมึงห้ามทิ้งนะเพื่อน
อีกอันนึงได้ไหม ได้อีกอันนึงได้ครับ
เขาให้
อ่า มันเลือกได้แค่อันเดียวนะ
เดี๋ยวกูถ่ายส่งให้ดูนี่
โอเค งั้นเราจะกดออกไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยของที่เราต้องการ
เป็นเหมือนลานกางเต็นท์เนาะ คือเราเอาอีกอันนึงไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันมันได้แค่อันเดียวเนาะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ลานกางเต็นท์นะ
มึงเห็นเนาะ
อันต่อไปนี่ก็คือเป็นเหมือนเราต้องขับไปน่าจะขึ้นเขาแล้วตอนนี้
เพื่อนมาเพื่อน
ขึ้นมาอีกก็จะมีมีลานกางเต็นท์เนาะ อันนี้ก็ทางลงเขาละ ทางลงเขาอะตรงนี้ เราขึ้นเขาอีกได้ไหม
ต้องหา
ลองดูอะ ผมลืมเปิดไฟว่ะ ลืมเปิดไฟรถ ขอดูแมปก่อน นี่ครับมันนี่คือข้างบนสุดละมั้งตรงนี้เอ้ยมีอีกเหรอ เอาดี เหมือนจะมีตัวอะไรสักอย่างไหมเนี่ย
นี่ที่กูส่งไปให้ป้าตั้งแต่แรก
เดี๋ยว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 เอ้า ขึ้นไม่ไหวแล้ว เอาเอาชิบเป่งละทำไงวะเนี่ย
มึงเคลียร์ของในกล่องให้หมดดิเดี๋ยวกูจะทำ
เดี๋ยวรถติดอะไรอ่ะ
บ้านก่อนนะ ในกล่องเนี้ยกูจะเก็บของที่ไว้สร้างบ้านนะกูใส่ไว้ตรงนี้นะ
เป็นเหมือน เหมือนยอดนะไว้แบบ จุดชมวิวตัวเหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้ขนแกะที่มึงบอกอ่ะ
อ๋อคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ
กูจะเก็บของไว้สร้างบ้าน
นี่คือจุด จุดไว้เช็คอินนะตรงนี้ เช็คอินเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นอะไรอะกล่องปล่องไฟเหรอ คืออะไรอะ ข้างบนเหมือนจะเป็นเหมือนห้องอะไรสักอย่างห้องนอนอะเออ
กูต้องการกระถางต้นไม้มากๆเลยอะตอนเนี้ย
เหมือนเป็นที่กลางเอ้ยกลางแคมป์นะทุกคนตรงนี้ข้างบนสุดแล้ว
ถ้ามึงมีกระถางต้นไม้ปะ
กระโดดถ้าเราโดดลงไปเราจะไม่ตายเว้ย ฟิสิกส์นี่โคตรสมจริงอะเอาดี
ทำไมเกมครับ
เอาดีนะทุกคน เออ เราลงไปกันดีกว่าทุกคน ลง ลงจากเขา อุ้ยอุ้ยดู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 
เวรกรรม
ชนแล้ว ลงทางนี้ได้นะทุกคน ไปลงเขาด้วยเหมือนเราเป็นมาอีกทางหนึ่งแล้วทุกคนตอนนี้ อืม ลงเขาเลย มีแค่นี้นะแมป มีประมาณนี้เนาะ
เวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปรับยังไงวะ
ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นไป
ไอไอพาปรับเองไหมล่ะ
เหมือนตรงนี้น่าจะเป็นคลองอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
เขาให้เองเป็นพี่ด้วยปะ
ถ้าที่อัปเดตใหม่มาเนาะ ตรงนี้ อ่า เหมือนเป็นภูเขาจุดเช็คอินอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวพา
อาพาเขาให้เองเป็นแอดมินแล้วอ่ะไปปรับเอง
ดีกว่าเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูอันต่อไปเดี๋ยว
ปรับอีกละ
อันต่อไปนี่ก็คือเป็นเหมือนเป็น เอ่อ อะไรสักอย่างอะ
กูไม่รู้ว่าปรับไปแล้วอ่ะไม่ย้อนกลับ
ตอนเนี้ย ตอนนี้มันเหมือนเป็นทาง เอ่อ ทางอะไรวะ ทางตรงไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะพา พาไป ไปเจออีกแมปหนึ่งเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามเนาะ ซึ่งมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ มาสำรวจแมปเนาะ ปึ๊บ เข้ามานี่ก็คือเหมือนจะแบบเป็นติดไฟสว่างสว่างสวยเอออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็จะมีวิทยุด้วยนะคนตรงนี้ ครับ ตาม จี พี เอส ผมมาเนาะ ตามทางที่ผมมาเมื่อกี้ นะทุกคน ดู จี พี เอส
ไอ้พาเองเก็บไดมอนด์ไปนะไอ้อะไร
ไว้เนาะ จากนั้นมันจะเจอสี่แยกตรงนี้เนาะ
จะเป็น
เหมือนให้เราเลี้ยวนะครับ เลี้ยว
ไม่ได้สัก
เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เลี้ยวดิ
กันหรือยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โลกสกปรกมากเลยครับตอนนี้ เหมือนขึ้นภูเขามา เออ ใช่ ก็ขึ้นภูเขามานี่หว่า เหมือนเราต้องมาทางแยกตรงนี้มันจะเหมือนจะมี เอ้ย เจออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เจอเหตุร้ายอะไรเปล่า นี่ไงทุกคนอัปเดตใหม่ตรงนี้ทางนี้เลยนะทุกคน
ถามตั้งนาน
อ่า ทางนี้เลย ตรงนี้เหมือนจะเป็น เอ่อ เหมือนจะเป็นฟักทองนะทุกคนแบบเป็น เอ่อ ที่เขาอัปเดตใหม่มาเนาะ เหมือนจะเป็นฟักทองมาเต็มๆแบบนี้เลยนะทุกคน เออ ฟักทอง ก็จะอัปเดตน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ พาไปดูกันต่อไปดีกว่า พาทุกคน แล้วคือแบบบ้านบ้านติดอยู่ แล้วคือบ้านตรงนี้ก็มีอยู่น่าจะเป็นบ้านผีสิงนะครับทุกคนเออ
เคยมีบ้านของเราอ่ะ
เดี๋ยวผมทะลุมาทางไหน อ๋อ เราทะลุมาทางนี้ได้นี่หว่า
กูต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไหน
เดี๋ยวสับสนแหละ
ไป
อยู่ดีๆทะลุมาทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
เหมือนอัปเดตน่าจะมีเยอะกว่านี้ มันเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันจะเป็นสวนฟักทองเนาะ
มึงบอกว่าหนึ่งหนึ่งพันก็ยิ่งดีกูเลยฝากไปที่แต่กูถามกูไม่ไม่เคยบอกที่ ฝากสุดๆอ่ะ
โอเค อีกฝั่งหนึ่งผมว่ามันจะมีอีกนะคะทุกคน แถวๆตรงนี้มันจะเหมือนแบบเป็นสวนอะไรสักอย่างนะตรงนี้ ใช่ ตรงนี้เลยนะ มันจะมี
ต้นไม้เพื่ออะไรเยี่ยมโตรุดอ่ะกูบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ทางนี้หรือเปล่าวะ เหมือนน่าจะเป็นเทศกาลฟักทองนะทุกคนแบบเป็นฮาโลวีนเนาะ
มึงแล้วทำไมเกรด ทำไมเกรดกูยังไม่โตไอ้เหี้ย
ใช่
มีข้าวก็ไม่มีโอ้จะบ้า
ฮาโลวีนนะ เหมือนจะเป็นทางอะไรสักอย่าง วน วนไปทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลงทางละ อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนทะลุไปหมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านหนึ่งนะ นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า